เมื่อวานก็เจ็บแขนนิดหน่อย พักผ่อนไม่เจ็บเลยนะ เมื่อวานแตะไม่ได้เลยเจ็บ
ฉีดไฟเซอร์แล้วท่านเป็นไงบ้างคะ
ก็ยังโอเคอยู่เมื่อวานก็ เจ็บแขนนิดหน่อยพักผ่อนไม่เจ็บเลยนะคราวนี้เขาบอกไว้ว่ามันจะเจ็บแขนหน่อยวันนี้ก็หายเลยเมื่อวานแตะไม่ได้เลยเจ็บเขาบอกมันจะเสร็จนิดนึงแต่ก็ทุกอย่างแข็งแรง
ขอลองขอลอง
อาจจะ
คุณอุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใครนะ
อุ๊งอิ๊ง
ชินวัตรอะฮะ
เป็นใครอ่ะเป็นใครเหรอ
ลูกเขา
ก็ไปว่ากันมา
มันเป็นการแบบเอา generation ใหม่มากดดันท่านนายกไหมฮะว่า
ก็คนละพักก็คนละพักไป
อ่า
ระวัง
ไม่รู้ว่าใครไปสาปแช่งท่านนายกหรือเปล่าเนี่ย นะครับเราก็ไม่รู้นะทำไปทำมาเดินเดินไปสะดุดล้มหัวจะฟาดพื้นเนี่ย จะไปขึ้นเครื่องบินก็เครื่องบินก็ดันมีปัญหาอีก นะต้องเปลี่ยนเครื่องบินนะก็ฝากลุงตู่นะครับรักษา สุขภาพด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงลุงตู่มากนะครับ นั่งเครื่องบินระวังนะเดี๋ยวมันเกิดขัดข้องเครื่องบินตกอะไรมาแล้วยุ่งเลยเราจะไปหานายกคนไหนล่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับถ้าเกิดว่าลุงตู่เกิดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็มีลุงป้อม นะเวลาใครไปถามอะไรก็เป็นไงไม่รู้ ไม่รู้ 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 นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นนายกแล้วเวลาเขาถามเนี่ย นะต้องตอบว่ารู้นะเพราะเราเป็นนายกแล้ว นะเนี่ยลุงตู่ในตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย นะครับเดินเดินหัวขมำเลยครับ นะครับนะอาจจะเกี่ยวว่าแกเคยตบกระบาลลูกน้องหรือเปล่าหัวขมำ นะกรรมจะสนองหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบนะ ครับมันก็ไปเวรเป็นกรรมกันแล้วแต่ละคนนะถึงเวลาแล้วลุงตอนนี้ละดวงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วหัวจะขมำแล้ว นะครับขู่นักข่าวนะใครเอาภาพผมกำลังล้มไปนำเสนอนะเดี๋ยวดูนะผมจะเอาเรื่อง แล้วมีคนกลัวที่ไหนล่ะ ไม่มีแล้วเต็มไม่หมดนะหน้าข่าวในโซเชียล นะคนก็เป็นไงบางคนก็สมน้ำหน้าบางคนก็เห็นใจ นะครับผมเห็นใจลุงตู่นะครับ ผมดูแล้วแกทำงานหนักแกเครียด ไหนจะพวกที่จะหักหลังภายในพรรคมีหรือไม่ก็ไม่รู้ผู้กองธรรมนัสนี่เป็นกบฏหรือเปล่านะ มีคนจะหักหลังหรือไม่ ไว้วางใจพี่ใหญ่ได้ไหมนะ อะไรต่ออะไรต่างๆนี่ไปไหนไปไหนก็ต้องระแวงนะครับพวกจะดักแทงข้างหลังหรือเปล่า ไม่ใช่พวกไหนแล้วพวกเดียวกันเองนะครับจุกรู นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับว่าลุงตู่ตอนนี้ก็มันก็หลายเรื่อง นะครับไม่รู้จะอะไรยังไงเนี่ย นะไปไหนมาไหนไม่รู้พวกวางยาหรือเปล่า ตอนหลังนี่รู้สึกจะโดนวางยาบ่อยนะครับ นะ ลูกน้องก็บอกว่า นายครับนายครับ นะเดี๋ยวลิซ่าจะมาเข้าดาวที่ภูเก็ตครับพอสักพักก็บอกว่าลิซ่าไม่มาแล้วเอาหน้าแหกอีก เนี่ย หลายๆคนตั้งคำถามว่าลูกน้องวางยาลุงตู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เราเริ่มหมดสภาพแล้วเราจะกลายเป็นผู้นำขาลอยหรือเปล่าคือนะในพรรคก็ลุงป้อมก็ดูแลลุงป้อมก็คนละขั้วกับลุงตู่ นะธรรมนัสก็ลูกน้องลุงป้อม วันๆก็คอยทำโพลสำรวจดูไอ้คนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง นะถึงเวลาเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดไม่ยกมือให้กูทำไงวะเนี่ย ผมว่าลุงตู่แกเครียดนะปัญหาไหนปัญหาภายในพรรคปัญหาสามปอยพวกเดียวกันเนี่ยจะมา หักหลังกันหรือเปล่าวะคราวที่แล้วจะเล่นกูทีแล้ว กูปลดไปยังดีนะกูปลดทันก่อน คราวหลังกูจะปลดก็ปลดไม่ได้แล้วครับพี่ป้อมบอกว่าถ้าทะเลาะกันนะกูออกนะ นะครับตอนนี้ปัญหาลุงตู่แกก็หนักนะ คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ ถ้าถามผมส่วนตัวรัฐบาลก็บริหารมานานพอสมควรแล้วน่าจะประกาศยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ไม่เป็นไรรัฐบาลอยากจะอยู่ต่อไปก็อยู่ไปเถอะครับ แต่ตอนนี้นะหัวจะขมำแล้ว นี่บางคนบอกเลือกก้าวไกลครับก้าวไกลก็เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็เลือกก้าวไกลอ่ะพูดตรงเลยว่ากันนะ โดยเฉพาะคนที่ดูโซเชียลเนี่ย นะ นายพิธาก็ท้าทายเลยนะครับบอกอุ๊งอิ๊งไม่เป็นไรมาชนกันเลยเขาไม่กลัวนะครับ นะเพราะว่าพิธาก็ถือคนรุ่นใหม่ก็เจอกับอุ๊งอิ๊ง ก็ว่ากันไป ดูกันต่อไปนะแต่ผมเชื่อนะครับสมัยหน้าในก้าวไกลจะมาแรง นะครับดีไม่ดีจะแรงกว่าเพื่อไทยเพื่อไทยนี่มันนะคนที่มาจะเป็นผู้นำพรรคนี่มันเคยมาทำอะไรให้กับประเทศชาติหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะ เราจะดูว่าจะเอาหัวหน้าคนไหนแล้วหัวหน้าคนนั้น เป็นหัวหน้าที่มีอำนาจจริงไหมหรือเป็นแค่หุ่นเชิด ถ้าเป็นแค่หุ่นเชิดมันก็อะไร มันก็ไม่น่าเชื่อถือ เราอยากจะได้นายกแบบหุ่นเชิดหรือเปล่า นะครับเราก็ไม่รู้ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมาเป็นนายกจริงหรือเปล่าดูลักษณะแล้ว มันมีสติปัญญามีความรู้อะไรพอไหม เมื่อเทียบกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นๆหลายๆคนก็ลองดูนะ แต่ผมจะถามผม นะครับการเลือกตั้งเนี่ยเราควรจะเลือกคนที่มีอุดมการณ์แบบชัดเจน อุดมการณ์ชัดเจนคนไหนที่ว่ามันโผล่หัวมาเฉพาะเวลาจะเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็มามีวาทกรรมอะไรหรูหราเนี่ยอย่าไปเลือก แล้วก็พรรคการไหนที่ใช้เงินในการซื้อตัวผู้สมัคร ใช้เงินในการซื้อเสียงอะไรพวกนี้ก็อย่าไปเลือกมัน นะครับพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า นะก็เอาคนที่มันดูแล้วเป็นยังไง คิดว่า ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ นะครับ แล้วก็อะไรพรรคใหญ่ๆเหล่านี้ นะครับก็เลือกเอาจะเอาพรรคไหนก็ได้เพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เอาตามสบายครับ นะครับแต่เลือกคนดีแล้วกัน